มาเด้อพี่น้องเด้อฝ่ากมาจองที่นั่งกันเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นกำลังตั้งเวที อันนี้มาจากบ้านใดน้อนี่ น้องปิง ร้านน้องปิงก็มี แม่ดาขุมวัดใหม่ เราก็เจ้าเขียนซื้อไว้พี่น้องเอ้ยมาเด้อฝ่ากมาเด้อเต็มก้อนเด้แต่สำนีก็หลายเหรอ <laughs> โอ้มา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  มากลามา โอ้ผู้ใดก็เลยถ้าสิเต้นก็อย่าหาต้นผักหวานเด้อ <laughs> เดี๋ยว อันผู้ใดสิเต้นอย่าหาต้นผักหวานเด้อกำลังออกยอด <laughs> ฮะ กำลังออกยอดดีๆนะ
ดูนี้เลยดูนี้เลย
เวลีกำลัง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะฝ่ากมาเด้อโอ้ยกระเจ้าเขียนซื้อไว้ได้พี่น้องเอ้ย หมักม่วงก็เมดต้นแล้วแป๊บเดียวนึง หมากเมดแล้ว ตัว หลายคักหลายแน่ นั่งเฝ้านอนเฝ้าก็มี เวทีหันไปทางวัด โอ้หมองนี่หมอเลยนี่หมองนี่หมอเลยนี่
นั่นออกไป
เดินนี่
มอไซค์เอาไปเคียงเนี่ย
เออไปเอาออกมาไป ไปไปไปเฮากลับก่อน
ออกไปพุ่นไงมา